นี่พอดีน้องเขาส่งข้อความมา
พี่เบนซ์คะคือว่าหนูเคยสั่งราสเบอร์รี่ชีสโต๊สกับ African Ginseng มาคู่หนึ่งแล้วคือชอบมากเลยค่ะแล้วก็ แบบว่ามันแบบไม่ค่อยออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่กินน้ำอัดลมไม่กินของทอดกินแต่น้อยค่ะของทอด คือมันแบบว่าขับถ่ายดีมากก็ไขมันเนี้ยค่ะออกมาก็ตัวก็เริ่มเบาลงคือแบบ กระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบแล้วก็ตอนนี้จะสั่งอีกชุดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะน้องคนนี้ก็กลับมาสั่งอีกเนาะ นี่แล้วน้องก็ ให้ส่งเป็นที่อยู่ใหม่ นี่นะคะแล้วก็เป็น สลิป ไปเสร็จนะคะแจ้งโอนเรียบร้อยเนาะก็เป็นแบบเรื่องราวประทับใจเพราะลูกค้าส่วนมากบางรายจะพิมพ์เป็นการตอบกลับข้อความมากกว่าแต่น้องคนนี้พอดีเขาส่งเป็นข้อความเสียงมานะคะ ก็ยังไงถ้าสนใจในการลดน้ำหนักยังไงก็แจ้งโอนได้นะคะก็เป็นกสิกรไทยหรือว่าเป็นของธนาคารกรุงเทพแล้วเราก็จะถ่ายเป็นสลิปใบเสร็จ อี เอ็ม เอส นะคะ นี่นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าได้จัดส่งจริงนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่ไม่รู้จักเบนซี่สองสามนะคะบางรายจะให้ จัดส่งสินค้าให้ส่งสินค้าไปให้ถึงที่บางทีต้องบอกตรงๆว่าค่า ลด